ครับนะไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม
เชื่อผมฟังผมแล้วเชื่อผมงมงายอยู่กับผมนี่แหละครับ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น งมงายอยู่กับช่องกับผมนี่แหละครับนะครับ ถ้าท่านไปช่องอื่นท่านจะปวดหัวเด็ดขาดปวดปวดซ้ำปวดซากยาแก้ปวดท่านก็กินไม่หายขอให้
อืม
FC ทั้งหลายที่รักทุกคนนะครับ อยู่กับผม อยู่กับผม เชื่อผม เชื่อผม อยู่กับผมโอมจงอยู่กับผม อยู่กับผม เชื่อผมทุกอย่าง เชื่อแม้กระทั่ง โอนเงินโอนโอนนะครับ FC ทั้งหลายโอนนะครับ ซื้อเข้าไปครับซื้อเข้าไปซื้อไปทำไมก็ซื้อ ซื้อไม่ใช้ก็ซื้อไปถมที่ถมอะไรก็ซื้อแล้วแต่ท่านเลยครับ ซื้อไปครับ เชื่อผมเชื่อผมมันดีนะครับ เพื่อเงินของท่านนี่เพื่อจะได้ไปช่วยผมช่วยป้านะครับจ้าง กับทนายนะครับ เชื่อผมเชื่อผมอย่าไปเชื่อใครนะช่องอื่นมันตอแหลหมดนะครับ อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อ FC FC แล้วก็ไอ้นอนานะอย่าไปเชื่อมันเด็ดขาดเลยนะมันพูดเนี่ยมันมโนไปวันๆทุกวี่ทุกวันมันมโนนะคนก็เข้าไปดูมันเป็นหมื่นเป็นแสนผมก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจไปดูมันทำไมดูทุกคืนทุกวันวันเช้าขึ้นมามันก็ด่าเย็นมามันก็ด่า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  FC ก็เข้าไปดูกัน โอ้ยดูกันจนกล้องมันแทบแตกแล้วนะจนตีนี่เต็มหน้าจอมันก็ดูครับครับจอไปนี่ครับ FC นะครับต่อไปนี้ผมจะ เหมือนมันนะครับ ผมจะทำกล้อง
โดนแน่
ผมจะด่าเช้าด่าเย็นเช้าด่าเย็นด่าหมูด่ามาด่ากาด่าไก่ผมด่าไปหมด
เออ
นะครับ FC โปรดมาอยู่กับผมมาอยู่กับผม เพื่อเราจะได้เป็น กระบอกเสียงไปเพื่อไปช่วยลุงป้านะครับ ให้มียอดไลค์ยอดแชร์ยอดซื้อนะครับ จะได้มีเงินนะครับ ไปซื้อที่นะครับ ไปซื้อที่ที่มี มีอะไรวะ มีพยานคุกนะครับ
มี
สี พูดไป
มีคุกนะคะ ตอนนี้นะเริ่มจะเชื่อยิวแล้วอ่ะ เริ่มจะเชื่อยิวแล้วว่าจะโดนแขวนโดน
ว่า
อืม
แขวน
อืม
มี
เริ่ม
<chuckles>
ค่าอะไร
เชื่อยิวแล้วเนี่ย
ฮะมีแต่ว่าน้องฟ้าใสเสียงเพราะ ชื่องามนะ
อืม
เนี่ย นะอย่าลืมนะครับ
โอ้เสียงอีนั่นเสียงอีนั่นอะได้ป่ะพี่สาวบางนา
มีทั้งหลาย ซื้อไปครับ ซื้อไปครับไม่ว่าค่ายอะไรซื้อลุงป้าค่ายอะไรซื้อหมดโอนให้แลกร้านเลยนะครับ
อืม อืม
ซื้อไปใช้ไม่ใช้เอาไปถมที่เอาไปทิ้งเอาไปขว้างปลาหัวมาด่าแม่เจ๊ก็ซื้อนะครับ ช่วยกันซื้อ ลุงกับป้าจะได้มีเงินนะครับ มีเงินไปซื้อที่ไปซื้อ ไอ้บ้านน็อกดาวน์น็อกเดิมจะได้ไปอยู่ที่อื่นสักทีนะครับ จะได้ไม่มาอยู่ที่นี่ มันไม่ให้อยู่มันไล่ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เย็น มันก็ไล่นะครับ เอ๊ะลุงจะเข้าไปฟังมันไปใช้โยโหร้องกับมันผมนี่แม่สงสารสงสารผมสงสารผมสงสารจริงๆ ผมสงสาร ผมจึงเข้ามานะครับ มาช่วยเหลือมากอบกู้ องค์ปู่นะองค์ปู่นะองค์ปู่ของเราจะได้เหาะไปเลยนะคะเหาะขึ้น
<laughs>
เหาะไปเลยนะครับไม่ต้องเอารถเครนมารับไม่ต้องมาขุดไม่ต้องอะไรกับของปูเราจะเหาะไปเลยเหาะไปที่นั่นนะ ปูเราจะไปพร้อมกับพวกเราเราจะขี่หลังปูแล้วก็เราจะเหินขึ้นฟ้าเลยครับ เราไม่ต้องมีรถเครนไม่ต้องมีรถขุด เรา
อืม
ถ้ามี FC นะช่วยกันโอนช่วยกันซื้อนะครับ ปู่จะแสดงอภิฤทธิ์ ให้พวกเราเห็นต่อหน้าต่อตาเราจะไปเราจะเหาะไปเหาะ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 ไป แล้วพวกเราก็จะขี่หลังปู่ไปถึงตรงไหนที่เหมาะเราก็ลงเลยตุ้ม อะไรนะ อะไรนะรันเลยครับรัน อะไรวะเฮ้ยภาษาอันนี้เขาเรียกอะไรเครื่องอะไรนะ
รันเวย์รันเวย์
เครื่องลงแล้วปู่จะรันเวย์ทันทีเลยนะครับเจอบอกตรงนั้นเลย นะครับ FC อย่าผมบอกแล้วนะอย่าไปฟังมันเช้ามันก็ด่าเย็นมันมืดหมามันก็ด่าด่าด่าตลอด
ปู่
รู้
ต้องแวะเติมน้ำมันหรือเปล่าปู่
อ๋อปู่มียานทิพย์ปู่มียานปู่มียานปู่
ปู่ต้องแวะเติมน้ำมันหรือเปล่าปู่
พี่น้อง
ไป
ฮะ
พี่น้องปู่เล่นไม่ห่วงเพื่อนร่วมทีมเลย
ปู่